ครับ สวัสดีครับผม คลิปนี้จะพามาดูนะครับ รถหัวฉีดนะครับ รถ สายพานนะครับ ยามาฮ่าฟีโน่นะครับ 115ไอนะครับ วาล์วรั่วนะครับ วาล์วรั่วนะครับ มาดูวาล์วกันเลยครับ นี่ครับวาล์ว รั่วนะครับ กล้องไม่ซูมนะครับ นี่ครับวาล์วรั่วเห็นได้ชัดเลยนะครับ วาล์วรั่วเกิดจากการเลือกใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่มีค่า จุดระเบิดที่น้อยเกินไปนะครับ ทำให้เกิดเขม่าสะสมนะครับ ทำได้โดยการถอดออกมาบดวาล์วใหม่นะครับ เปลี่ยนซีลก้านวาล์วใหม่นะครับ ตัวนี้ ถ้าเป็นรถหัวฉีด ผมแนะนำให้เติม 95 จะดีที่สุดนะครับ 91 น่าจะมีเขม่าเยอะกว่านะครับ เพราะว่าการจุดระเบิดค่าออกเทนน้อยกว่านะครับ ทำให้ เครื่องยนต์มีเขม่าจับในช่อง จุดระเบิดนะครับ นี่ครับ ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ก็ทำการถอดออกมา แล้วก็เรามาเช็คที่ ลูกสูบนะครับ ลูกสูบแหวนก็ใหม่ๆนะครับ ไม่มีปัญหานะครับตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับกรองอากาศนะครับกรองอากาศควรทำความสะอาดอยู่สม่ำเสมอนะครับ เวลาที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเครื่องก็ต้องทำความสะอาดไส้กรองอากาศนะครับ ครับผมหมดอายุแล้วก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ครับคลิปนี้ก็เป็นสาระความรู้ดีๆนิดหน่อยนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจครับผมขอบคุณครับ